รู้หรือไม่ครับว่าปัจจุบันที่หัวเว่ยโดนแบนในสหรัฐเป็นเพียงการแบนในส่วนของโทรศัพท์มือถือเท่านั้น เพราะหัวเว่ยครับไม่ได้ขายแค่โทรศัพท์ พวกเขายังขาย product อื่นๆที่สหรัฐยังจำเป็นต้องซื้อกับหัวเว่ย วันนี้ Tomorrow จะชวนทุกคนมาทำความเข้าใจสาเหตุว่าทำไมสหรัฐยังต้องพึ่งพาบริษัทหัวเว่ยอยู่นะครับ แม้ว่าพวกเขาจะถูกใจหรือไม่ถูกใจก็ตาม ก่อนอื่นชวนทุกคนมาทำความเข้าใจกันแบบนี้นะครับ สถานการณ์ของสหรัฐกับหัวเว่ยย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เลยครับ ตอนนั้นนะครับประธานาธิบดีของสหรัฐคนก่อนโดนัลด์ ทรัมป์ครับยังดำรงตำแหน่งอยู่บริษัทหัวเว่ยถูกโดนัลด์ ทรัมป์และรัฐบาลครับกล่าวหาว่าเป็นภัยคุกคามต่อประเทศ
We confronted untrustworthy Chinese technology and telecom providers.
We're now hearing that the plans to target Huawei had been sitting on the table for months.
เพราะรัฐบาลสหรัฐนะครับมีความคิดที่ว่าแบรนด์อาจจะส่งเทคโนโลยีเข้ามาในสหรัฐเพื่อล้วงข้อมูลและทรัพย์สินทางปัญญาครับประกอบกับความกังวลที่หัวเว่ยอาจได้รับเงินสนับสนุนจากหน่วยงานความมั่นคงของจีนด้วยทำให้รัฐบาลสหรัฐนะครับเริ่มสั่งคนในหน่วยงานราชการเลิกใช้ผลิตภัณฑ์ของหัวเว่ยพร้อมทั้งส่งคำเตือนเรื่องหัวเว่ยอาจเป็นภัยคุกคามไปยังประเทศพันธมิตรอย่างเช่นอังกฤษแคนาดาและอิตาลีเป็นต้นครับ
China's highest profile brand is becoming the country's biggest target in the trade war with the United States. Tech giant Huawei is losing access to Google Apps.
และแม้ว่าสถานการณ์นี้นะครับหัวเว่ยจะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแต่พวกเขาก็ยังคงโดนแบนจากรัฐบาลสหรัฐนะครับทำให้โทรศัพท์มือถือของหัวเว่ยที่ผลิตหลังจากนั้นไม่สามารถใช้บางบริการของบริษัทอเมริกันได้เช่น Google เป็นต้นครับทำไมหัวเว่ยถึงถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามของสหรัฐหัวเว่ยคือใครพวกเขาทำอะไรนะครับหัวเว่ยครับก่อตั้งโดยคุณเหรินเจิ้งเฟยนะครับเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งคุณเหรินเจิ้งเฟยนะครับก็เป็นคนที่เป็นผู้ประกอบการสายลองผิดลองถูกนะครับทำงานมาหลากหลายรูปแบบมากๆนะครับเคยขายเครื่องส่งสัญญาณเตือนไฟไหม้หรือแม้แต่ยาลดน้ำหนักมาแล้วเป็นสไตล์แบบเฒ่าแก่คนจีนนะครับที่ทำงานหนักทำทุกอย่างเพื่อให้สามารถสร้างตัวตนขึ้นมาได้ก่อนที่เขาจะเห็นโอกาสด้านธุรกิจโทรคมนาคมนะครับและต่อยอดด้วยการพัฒนาเขาทุ่มทุนมหาศาลไปกับการค้นคว้าวิจัยทำให้บริษัทเติบโตได้ในระดับที่เรียกว่าก้าวกระโดดมี New S Curve เป็นของตัวเองซึ่งตลาดที่คุณเหรินเจิ้งเฟยนะครับเลือกที่จะแข่งขันก็คือเรื่องของเครือข่ายโทรคมนาคมพัฒนาเป็นโซลูชันนะครับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือว่า ไอ ซี ที เครือข่ายองค์กรอุปกรณ์ตลอดจนเทคโนโลยีและบริการ cloud solution ในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับหัวเว่ยก็ถือว่าเป็นผู้นำระดับโลกเพราะพวกเขาถูกใช้มากกว่า หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบ ประเทศ และให้บริการผู้ใช้งานเป็น หนึ่งใน สาม ของประชากรทั่วโลกเลยทีเดียว ปัจจุบันนะครับ หัวเว่ยเป็นบริษัทที่มีพนักงานมากถึง สองแสน คนเลยครับ ซึ่งคุณเหลินเจิ้งเฟยนะครับกล่าวว่าวิสัยทัศน์ของพวกเขาคือการเปิดทางสู่สังคมสารสนเทศในอนาคต และการสร้างโลกแห่งการเชื่อมต่อที่ดีกว่าครับ เวลาคุณนึกถึงหัวเว่ยเราก็มักจะนึกถึงอุปกรณ์อย่างมือถือหัวเว่ยใช่ไหมครับ แต่ที่จริงแล้วนะครับบริษัทนี้ได้รายได้ส่วนใหญ่มาจากการจำหน่ายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ อย่างเช่น ระบบ ไอ โอ ที หรือว่า Internet of Things นั่นเอง เทคโนโลยีที่อำนวยความสะดวกในการสื่อสารระหว่างอุปกรณ์ในระบบคลาวด์ระหว่างอุปกรณ์ด้วยกันเองครับ ซึ่งตรงนี้นี่เองครับที่เป็นประเด็นให้สหรัฐไม่สามารถปฏิเสธการมีอยู่ของเทคโนโลยีของหัวเว่ยได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะพวกเขาเนี่ยยังต้องพึ่งพาหัวเว่ยในเรื่องของ ไอ โอ ที แม้ว่ารัฐบาลจะไม่ไว้วางใจในแบรนด์เท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการใช้เครือข่าย Telecom System ไฟว์ จี ของหัวเว่ย เพราะมันอาจจะเป็นภัยคุกคาม เอาข้อมูล แต่ดูเหมือนบริษัทเอกชนต่างๆในสหรัฐนะครับ ก็ไม่ได้มีความกังวลต่อประเด็นนี้ด้วยไปกับรัฐบาลของเขานะครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้เริ่มใช้เทคโนโลยีของหัวเว่ยมาเป็นโครงสร้างพื้นฐานของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เช่น ในโรงงานการผลิต โรงไฟฟ้า ศูนย์การเก็บข้อมูล ไอ โอ ที ของหัวเว่ยที่ถูกใช้งานในสหรัฐมีอะไรบ้างครับ อันแรกก็คือ ไอ โอ ที Enable Smart City ครับ เทคโนโลยีในเมืองอัจฉริยะ เช่น ระบบแสงไฟส่องสว่าง ระบบ Wi-Fi ครับ ระบบอินเทอร์เน็ต ห้าจี ครับ การจราจร การควบคุมมลพิษทางอากาศ ใช้ระบบเทคโนโลยีอัจฉริยะทั้งหมดเลยนะครับในการควบคุม ต่อมาคือระบบ Internet of Vehicle นะครับ นวัตกรรมเพื่อยานยนต์อัจฉริยะ ซึ่งไม่ได้เป็นแค่การเชื่อมต่อระหว่างรถยนต์กับรถยนต์ หรือรถยนต์กับอุปกรณ์แวดล้อมต่างๆเท่านั้นนะครับ แต่เป็นการช่วยเหลือเรื่องความปลอดภัยทางท้องถนน และการขนส่งที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ต่อมาคือ Internet of Elevator ครับ เทคโนโลยี Solution Lift อัจฉริยะ สามารถตรวจสอบวิเคราะห์ และใช้ประโยชน์จากข้อมูลที่ได้รับจากลิฟต์และบันไดเลื่อนครับ รวมถึงสนับสนุนการเชื่อมต่อและการจัดการแบบรวมศูนย์ของลิฟต์กว่าล้านตัวด้วยนวัตกรรมต่างๆ เช่นระบบเซ็นเซอร์ครับ หรือกล้อง ซี ซี ที วี ในลิฟต์แบบเรียลไทม์เพื่อความปลอดภัย ต่อมาคือ Internet of Smart Building นะครับ เทคโนโลยีอาคารอัจฉริยะ เช่น ระบบอัตโนมัติในอาคารสำหรับการให้แสงสว่าง ระบบควบคุมสภาพแวดล้อมภายในอาคาร ความปลอดภัยและการรักษาความปลอดภัยครับ ช่วยให้เจ้าของสินทรัพย์เชิงพาณิชย์และผู้จัดการดำเนินงานในอาคารได้ดีมากขึ้น และช่วยลดต้นทุนในเวลาหลายปีครับ สุดท้ายคือระบบวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ครับ Big Data Analytics ทั้งข้อมูลที่มีโครงสร้างชัดเจนนะครับ เช่น ตารางข้อมูลที่มีการจัดเรียงอย่างเป็นรูปแบบและข้อมูลกึ่งโครงสร้าง อะไรที่เป็นข้อมูลซับซ้อนนะครับนำมาจัดระเบียบด้วยซอฟต์แวร์รองรับในส่วนตรงนี้นะครับ ประมวลออกมาและสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้แบบเรียลไทม์เลย ซึ่งสาเหตุที่โรงงานและบริษัทในสหรัฐนะครับเลือกใช้เทคโนโลยี Infrastructure ของ Huawei เทคโนโลยีของ Huawei เทียบในตลาดนะครับสามารถทำราคาต่ำกว่าอุปกรณ์ในตลาดอื่นๆ ได้ถึง สามสิบ สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ และยังมีคุณภาพด้วย เพราะบริษัทของเขานะครับได้รับการสนับสนุนด้านการเงินหรือว่าการ subsidize จากรัฐบาลจีน ซึ่งเป็นเพราะเทคโนโลยีล้ำหน้าพวกนี้แหละครับที่ทำให้เกิดข้อกังวลของสหรัฐที่มีต่อหัวเว่ย เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ทั่วโลกไม่รู้นะครับก็คือหัวเว่ยกับรัฐบาลจีนมีความสัมพันธ์ในเชิงการบริหารลึกซึ้งกันมากแค่ไหน และมีการสนับสนุนด้านการเงินที่แฝงด้วยจุดประสงค์อื่นๆหรือเปล่านะครับ เพราะทั่วโลกรู้ดีครับว่าบริษัทในจีนเนี่ยมีความภักดีสูงต่อภาครัฐอยู่แล้วนะครับ พวกเขาส่วนใหญ่พร้อมที่จะร่วมมือกับรัฐบาลจีนตามกฎเกณฑ์ตามกฎหมายที่รัฐบาลได้กำหนดไว้นะครับ ซึ่งในกฎหมายของพวกเขาได้ระบุไว้ท่อนหนึ่งอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าทุกๆบริษัทในจีนรวมถึงประชาชนทุกคนครับต้องทำการสนับสนุนช่วยเหลือและร่วมมือกับรัฐบาลในการทำงานข่าวกรองของภาครัฐขีดเส้นใต้ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้แหละเป็นประเด็นที่สหรัฐกังวลเป็นอย่างมาก จากการแทรกแซงผ่านเทคโนโลยีของพวกเขา สิ่งนี้ครับหัวเว่ยไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ได้เปิดให้ทำการตรวจสอบโค้ดระบบปฏิบัติการของบริษัทหัวเว่ยให้ทางสหรัฐมาลองตรวจดูเลยนะครับ ร่วมกับหน่วยงานที่ชื่อว่า National Cyber Security Center เพื่อเช็คทุกความเคลื่อนไหวของบริษัทนี้ครับว่ามีการส่งข้อมูลไปให้รัฐบาลจีนจริงๆหรือไม่นะครับ ซึ่งจากการตรวจสอบอย่างละเอียดแล้ว พวกเขาก็ไม่เจอนะครับ ไม่เจอข้อมูลที่เชื่อมโยงกับรัฐบาลจีน ว่าจะมีการทำการแทรกแซงเอาข้อมูลไปใช้งานในเชิงภาครัฐอย่างที่ถูกกล่าวหาไว้ครับ แน่นอนครับเพราะตรวจสอบไม่เจอหัวเว่ยก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แต่เรื่องราวความขัดแย้งของสหรัฐกับหัวเว่ยก็ยังไม่มีท่าทีจะดีขึ้นจวบจนณปัจจุบันนี้นะครับ แม้วันนี้ประธานาธิบดีจะเปลี่ยนจากโดนัลด์ ทรัมป์เป็นโจไบเดนแล้ว พวกเขาก็ยังมีแนวโน้มที่จะกีดกั้นแทรกแซงไม่ให้บริษัทจีน อย่างหัวเว่ยหรือบริษัทอื่นๆในจีนนะครับเข้ามามีบทบาทมากจนเกินไปโดยเฉพาะในด้านเทคโนโลยีครับ เพราะว่าสิ่งนี้นะครับอาจจะเป็นภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่ทางสหรัฐกังวลเป็นอย่างมาก ในโลกแห่งความเป็นจริงครับ ทุกประเทศมีสิทธิ์ที่จะกลัวสิ่งใดก็ได้ที่พวกเขาไม่รู้ครับ แต่ก็ไม่ควรที่จะมีรัฐบาลใดต้องเข้าไปยุ่งกับการค้าระหว่างประเทศครับ เพราะความกลัวไม่ใช่เรื่องของข้อแก้ตัวครับ เมื่อประเทศนั้นๆไม่สามารถแสดงหลักฐานได้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งผิดจริง ซึ่งความกลัวครั้งนี้ที่สหรัฐมีต่อหัวเว่ยไม่ใช่แค่เรื่องของความปลอดภัยเท่านั้นครับในมุมมองของผม แต่แท้จริงอาจจะเป็นความกลัวเรื่องเทคโนโลยีของหัวเว่ยที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดหรือไม่ นี่เป็นคำถามที่ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ในคลิปนี้นะครับถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับรายการ Tomorrow นะครับ รายการที่จะพาทุกคนไปเรียนรู้ความรู้ธุรกิจใหม่ๆ ทุกๆวันไปพร้อมๆกัน รายการนี้จะทำหน้าที่เป็นกล้องส่องทางไกลให้วิสัยทัศน์ของคุณชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้อั้ม ศุภกรลาทุกท่านไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ